วอ่ะไม่ไหวเลยเห็นไหมโปรมันดีจริงๆเพื่อน
One one two three เขิน
큰
เขิน
큰
เซนปุกลออยู่
부끄러워요. 큰
เออเขิน
큰
น่ารักจริงๆเลยนะครับผม ชาลีไหวไหม Three baby
찰리 1 3 baby
10
10?
เฮ้ยอย่าตกใจขนาดนั้นเลย10
10? Oh my god.
กว่าจะครบ10ก็นู่นอ่ะ70พอดีอายุตายก่อน
ไหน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 ลองเต้นท่าซักผ้าประกอบเพลงนี้ไปด้วยได้ไหม
อ่ะ
아?
ยัง
Dancing?
โชว์ซักผ้า
กด enter ก่อนจ้าสิริวันเนี้ยวันสิริโมแต่กดตะกร้านะคะ
โชว์ซัก
นั่งเต้นนั่งเต้นก็น่ารักได้เดี๋ยวดู มา one two three
เออ
ความน่ารักชนะทุกเพลง
เพลงมันล็อกเราขอไวแบบคูณสองได้ไหม เออขอไวแบบคูณสอง
두 배 속 두 배속으로 더 빨라.
พุกลาวายโย
부끄러워요.
คูณสองคูณสอง
คุณส่ง
คูณสอง
กะละมัง
เนี่ยเขาก็เต้นอยู่ ช่วยยังไงเขาจะเข้าใจไหมเฮ้ยชวนเต้นกะละมังซักผ้าคูณสองเข้าใจป่ะ
กะละมัง
ไม่เข้าใจอย่าไปชวนเข้าใจไม่ได้
ไวคูณสองให้พี่แน็กพูด
เขาคูณไปแล้วเมื่อกี้เขาคูณไปแล้ว
เฮ้ ได้ได้เดี๋ยวให้เขาไปปรับความเร็วเอาคูณสอง
เมื่อกี้เขาคูณสองไปแล้ว ใช่
เก่งมาก
ไม่เมื่อกี้คูณไปแล้วเมื่อกี้
เออได้ได้ได้โอ
ไปแล้ว
้ อันนั้นต้องเป็นหน้าที่พี่แน็กนะน่ะในอนาคตอ่ะ
ไอ้ผมชอบเรื่องไอ้เนี่ยผมชอบที่คุณออกเสียงปืนกล เอ้ย
โอ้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 
อ่ะอืมอืม
ปึง ปังปึงปังกงเนี่ย
네. 뚜두두두두.
เอ้ยวันนี้ดีขึ้น วันนี้ดีขึ้น
วันนี้ดีขึ้น
อะไรนะ
อะไรนะ
วันนี้ดีขึ้น
วันนี้ดีขึ้น 뚜두두두두.
เราเหมือนเด็กเลยนะ
เอ๊ะ
เราเหมือนเด็กเลยนะ
เรามันดิ้งเลยนะ
ทั้งที่จริงๆเรา31กันแล้วนะ
31นะ
อีกไม่กี่เดือนคุณก็32
32
พูดไปเถอะชาลี
นี่ you know
พี่แน็กช่วยด้วย
ช่วยด้วย ชาลี
กำลังชอบที่เขาเต้นอยู่ไงก็ได้ดูว่ามันรู้สึกแบบ
แล้วเขาร้องได้ด้วยโอ้ my god
ไปซ้อมมาตอนไหนเนี่ย
ช่วยด้วย
วิธรรมดา
ปังปุริเย่
ตังกุเลีย
เก่งมาก มาก โอ้โหใจดี เหลือ 890 และยังมีคูปองส่วนลดจาก TikTok ให้อีกนะคะ
โอ
โอ้
เก่งมา
้
ก
ตัวนี้นะ SOS นะ เป็นตัวเซรั่มที่ลดสิวเร่งด่วนนะคะ ลดการอักเสบแบบคูณ 2 you say คูณ
คุณสอง
2
คุณสอง
เก่งมากคูณ 2 โอ้โห
คุณสอง
ตัวนี้นะ จัดการสิวได้ทุกประเภทเลยเพื่อนๆ ไม่ว่าจะสิวอุดตัน สิวอักเสบ รอยสิวแถมคุมมันยาว 8 ชั่วโมง ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีน้ำหอม
ไม่มีมัมพอน
ไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่มีแอลกอฮอล์
เก่งมาก
ตุติตากรา
กดดูที่ตะกร้าเลย
ตุติตากรา
ดูที่ตะกร้า
เก่งมาก
เก่งมาก
ตุติกวาตากราตุติตากรา
ตะกร้า เก่งมากทุกคน
ตรากาตรากา โอ้ขอบคุณค่ะมีเก่งมาก
กามินเก่งไหมเพื่อนๆ
โอเค I'm alone. ชาลีชาลีไทย
ชาลีไปซักผ้าอยู่
โอ้
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักสมโอ เป็นบักพร้าวน้ำหอม
น่ารัก
โอจะมาลงอองตอง
Watermelon.
Watermelon?
This song is watermelon.
Watermelon
แตงโม
Yeah.
แตงโม His favorite song.
No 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 찰리 찰리 don't 찰리 don't give.
No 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 go
Go?
แตงโม
Why?
หลอกเล่นหลอกเล่น You ทำงาน you กินไม่ได้ I กินได้ I can eat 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 you work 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 กามิน
Okay. I work. Okay, I'm alone.
เขาไม่ห้ามกินข้าวใช่ป่ะตอนไลฟ์แบบไม่มีใครห้ามหรอก ถ้าลูกค้ามีแล้วก็
ได้
ไม่บางลูกค้าไม่ให้ครับผม บางลูกค้าไม่ให้ แต่ผมก็บอกมีอะไรก็ด่าฟ้างกับด่าปู
เอ๊ะ
กระด่าพี่แซมเอา
เอ๊ะ หนานี้
นี่มีอะไรจะพูดไหมเกี่ยวกับอันนี้ อันนี้ดีดีอย่างไรดีกุดอย่างไร
อ่ะ อ่ะ
ดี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 
อ่า
real real จริงจริงดี
อืม
อ่ะอ่ะ one จากการสิวแรงดวนใน8ชั่วโมงสิวยุบไว้ลูกอักเสบกุนส่งจริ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 ง trust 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 trust.
อร่อย
อะไร
กินไหม หิวไหม
I can eating.
ย่า
ป้อนไหมป้อนไหม
What food name?
ขนมปัง
สังขยา
เอาแค่ขนมปังให้ได้ก่อน ขนมปัง
ขนมปัง Really?
นะ เฮ้ย
ยากรังนู
อะไรยาวไปนิดนึงนะ
ยากรังนู
อร่อยจริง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 กินได้กินได้ ไม่มีใครว่า ลูกค้าว่าอะไรว่าคุณปู
อืม
ไม่เป็นไรเป็นสีเขียวสีลูกค้า
อร่อย อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
ใครซื้อมาวะเนี่ย
พี่เจค่ะ
วันนี้อุตส่าห์จะอดข้าว
โธ่ ซื้อมาให้กามินอ่ะ
เดี๋ยวผมกินเอง อร่อยป่ะ
ยูเซริน SOS เซรั่มโลเซียง맞나?
ลดเสียงให้บอกลดเสียงหน่อยดิไอเบสลดเสียงดิ
로시 아 sorry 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 โลซิวแรงดวงใน8ชั่วโมง
ลดสิวเร่งด่วนใน8ชั่วโมง
ลดสิวแรงดวงใน8ชั่วโมงนี่
ฉันจะพูด
ฉันจะพูดภาษาไทยให้ได้เยอะๆนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ว้าว
ว้าวเริ่มไวคูณ 2แล้วนะครับตอนนี้
ว้าว
เก่งจริงๆนะครับผม
เก่งมาก
เอาอีก
เรามีอันนี้อ่านว่าอะไรผมอ่านฟัง
มัน S <laughs> มัน SOS เซรั่มสารลดอักเสบคุณส่ง
สาร
สาร
ลดอักเสบ
สารลดอักเสบสารลดอักเสบ
เนี่ยล
ลด
ดยา
สารลดอักเสบคุณส่งสารลดอักเสบคุณส่งสารลด
Good remember
สารลดอักเสบคุณส่ง
นะพูดไม่ชัดทุกคันว่าไงวะเนี่ยสารลดอักเสบคูณ2พี่แซมมองแล้วอมยิ้มคิดอะไรอยู่อ่ะ
Eucerin and here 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 here.
อ่า
ยูเซริน anti acne mark serum.
ตัวนี้ดีอย่างไรนะครับผมจะบอกให้ฟังว่าตัวนี้เหมาะกับใครที่เพื่อนๆฟังกันดีๆเลยนะตอนนี้ใครที่มีรอยแผลเป็นจากสิวอักเสบไม่ว่าจะเป็นรอยแดงรอยดำหรือจุดด่างดำเนี่ยเพื่อนๆใช้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ทาไปเลยตรงที่ว่าเพื่อนๆเนี่ย
ให้เขาทาสิ ให้เขาทาให้
อ่ะ please please เนี่ยตรงนี้ตรง
เผื่อเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่ได้เห็น
ผม มีรอยแดงจากแผลเป็นสิวจริงๆนะครับนี่เดี๋ยวผมให้เขาทาให้เลยหน้าสดยังหล่อขนาดนี้เลยดูดิกูตายแล้วเหรอมึงเปิดเสียงเนี่ย
ขึ้นสวรรค์
ยังไม่ตายว้าวนี่เลยคือถ้าใครทาอันนี้นะจะทำให้รอยแผลเป็นเนี่ยจางขึ้นไวมากๆนะครับผมส่วนเรามีหนึ่งสองตัวแล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือ SOS Serum เนี่ยตัวนี้คือใช้ทาเพื่อให้สิวที่อักเสบอยู่ลดลงอายุไวภายใน8ชั่วโมง
ชั่วโมงจากกสิวแรงดวนใน8ชั่วโมง
จัดการสิวเร่งด่วนใน8ชั่วโมง
จากการสิวแรงดวงใน8ชั่วโมง
เก่งมากนะครับเร่ง
แรง
เร่ง
แรง
เร่ง
แรง
ชัดแจ๋วเป็นไงล่ะจัดการสิวเร่งด่วนใน8 ชั่วโมง
ชา 자, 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 아,อีกที please.
จัดการสิวเร่งด่วนใน 8 ชั่วโมง
<laughs> จากการสิวเร่งด่วนใน8ชั่วโมง
สุดยอด เพื่อนๆ ตอนนี้ตะกร้า2ฮอตมากจะถึงพันแล้ว เพื่อนกดตะกร้า2เพื่อนได้3ชิ้นไปเลยตกชิ้นละประมาณ450 บาทเองถูกมากเลย
ตะกร้า 2 ตอนนี้คือถ้ากดยังไงนะ
นี่จะได้กระเป๋ายูเซอรีนไปด้วย
ว้าว ได้กระเป๋ายูซลีนไปด้วย
ตะกร้า 2
คือเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้ข้อมูลอะไรเนี่ยกดในตะกร้าเช็คดูได้อีกทีด้วยนะครับผม
เพื่อนเห็นไหม
สินค้าเนี่ยวันนี้เรามีหลายตัวเลยนะของยูซลีนเนี่ยไม่ได้มีแค่ 2 ตัวนี้นะครับ ใครที่เคยใช้อยู่แล้วช่วยยืนยันอีกทีว่าดีจริงๆไหมนะครับผมเชื่อว่าจะมีหลายคอมเมนต์ที่เคยได้ใช้แล้ว แล้วก็บอกว่าดีจริง ๆ ด้วยนะครับผม
กามิน 예뻐요 ขอบคุณค่ะ
นี่ เขาบอกว่ากามินเก่งมาก
กามินเก่งมาก
ชาลีหล่อมาก
ชาลีหล่อมาก
ดีจริงๆ
กามินสวยกามินน่ารัก 부끄러워요
เขาบอกว่ากามินสวยและกามินน่ารัก แล้วก็บอกว่าปุกลาโวโยคือเขิน คือชมตัวเองแล้วก็เขิน
แล้วคุณว่าเขาน่ารักสวยจริงไหมล่ะ
Yeah.
ไหน ดูหน่อย ผมอธิบายไม่ถูกจริงนะเพื่อนขอดูแป๊บนึงขอดูหนึ่งนาที
เออ come closer come closer
one minute one minute one minute
1 minute.
ต่อ
close up
ว้าว
wink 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 เอ้ย
น่ารักจัง
น่ารักไหมคะ
น่ารักไหมคะสวยไหมคะ
เออ
เหมือนตุ๊กตาเลยวะ
เหมือนน่ารักไงก็เขาน่ารัก น่ารักไหมคะ
인형 같다고 너무 이쁘.
ฮะเคาะประตูทำไมอ่ะ
เออ
น่ารัก ไอ้ฟ้านี่ก็เหมือนตุ๊กตาแช็กกี้
ขอโทษนะ
ตอนอนุบาลน่ะ ตอนอนุบาลน่ะกลัวมากนะ ตอนอนุบาลน่ะผมจำได้ว่าโรงเรียนอนุบาลน่ะเปิดให้ดูทุก
หนูไม่เหมือนแช็กกี้ หนูเหมือนแอนนาเบล
ตอนจำได้ว่าตอนเรียนอนุบาลน่ะแล้วครูก็จะเปิดซ้ำๆแช็กกี้ทุกวันทุกวันจริงๆอะผม